จากเหตุแชร์ในโลกโซเชียลภาพชายคนหนึ่งไม่สวมเสื้อผ้า ถืออาวุธปืนข่มขู่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงของบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่ง ขณะมายึดรถที่ค้างชำระค่างวดถึง 24 งวดค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านตะวันนาเขตสายไหมกรุงเทพล่าสุดเจ้าหน้าที่บริษัทไฟแนนซ์คนดังกล่าวเปิดเผยกับทีมข่าว Smart News ว่าตนและทีมงานบังเอิญไปเจอรถยนต์ที่ค้างชำระค่างวดบริเวณตลาดวงศกรจึงได้ติดตามมาจนถึงที่เกิดเหตุพร้อมยืนยันว่าไม่มีการกระทำการที่รุนแรงและได้เข้าไปพูดคุยพร้อมแจ้งสิทธิ์ให้กับเจ้าของรถซึ่งเป็นผู้หญิงขับขี่ในขณะนั้นทราบค่ะแต่การพูดคุยไม่เป็นผลและมีการโทรเรียกชายที่ปรากฏในคลิปก่อนขับรถออกไปเจ้าหน้าที่บริษัทไฟแนนซ์ยืนยันอีกว่ามีการแสดงตัวว่ามาจากไหนแสดงเอกสารการรับมอบรถชัดเจนเพราะการจะส่งมอบรถทุกครั้งต้องได้รับการยินยอมและตกลงเงื่อนไขระเบียบของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและพระราชบัญญัติการทวงหนี้โดยเรื่องนี้ได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจคันนายาวแล้วค่ะ
คือถ้าคุยกับเราดีๆโดยที่ไม่ชักปืนออกมาเนี่ยมันก็เราก็ไม่เอาอยู่แล้วคือรถคุณไม่ยินยอมคืนเราก็ไม่เอาไม่รับทรัพย์อยู่แล้วใช่ป่ะไม่รับตัวรถกลับมาเข้าบริษัทอยู่แล้วเพราะว่าณเวลาเนี้ยมันต้องมีความยินยอมในการที่จะคืนด้วยเราถึงจะรับได้
อ๋อเราจะไม่มีสิทธิ์ไปยึด
คุยกันดีๆก็ได้คุยว่าเอ้ยอะไรยังไงคือมันมีสิทธิ์ของเขาเรามีสิทธิ์ของเราเรามีสิทธิ์ทำตามหน้าที่ของเราว่าเราไปรับรถ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณยังยื้อสิทธิ์ของตรงนี้อยู่คุณจะใช้คุณคุยกับเราดิ
ครับ
ว่าเอ้ยยังไม่คืน
ครับ
จะยังไงต่อไปยังไงเอาอย่างนั้นคุยกันอย่างนั้นดีกว่า